สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะอยู่กับรายการโคคุสุดหล่อมีหายควายตะลึงนะฮะ ชื่อรายการก็รู้ละ ว่าหล่อแค่ไหน หมียังหายอ่ะเป็นไงโคตรหล่อแซ่บ นะ เสียงนี้ ว้าแยกคอ หินเก็บก่อนจังหวะนี้ เก็บจุดสัตว์เอาพ้องตัดริบบิ้นหน่อย นะคุณลืมจ้างแต่ง วันนี้เราก็ไม่ไปไหนไกลอยู่แถวนี้แหละกลัวไม่ใช่อะไร ขี้เกียจไปเจอคนป่าโง่ ก่อนอื่นก็สร้าง เอาไฟอันใหญ่เลยจัดเลย วางแม่งตรงนี้แหละ นี่เลย กดนี่เลยวางเลยเรียบร้อยอย่างนี้ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะ ไม้โง่ๆ สัตว์เอ้ยหักดิ เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว นี่แป๊บในนี้มีอะไรมั่ง คือไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เราเลย กระเป๋ามี เอากระเป๋ามาทำไม โอเครู้เรื่อง ว่าในนี้มีอะไรมั่ง เชดเดโคลามาโอริโอ5 บาท คิโลโล5 ขวด คิดได้ไง คิโลโลมันมีขวดที่ไหน กว่าจะขาด กว่าจะหักแต่ละต้นเนี่ยลำบากแท้ แล้วตัดตอนนี้ไม่ได้แล้วแบบมันจะเหมือนในช่วงชะงัก เนื้อ อันนั้นมัน เหวออะไรเนี่ยทำหน้าเนื้อนะ ทำนองนั้น อ๋อแล้วเครื่องบินกูอ๋อนึกว่าเครื่องบินหายชิบหายเลยนะมึง รู้สึกว่าแถวๆเครื่องบินเราน่าจะปลอดภัยสุด มั้งนะ มีมั้งเดียว เอาเดี๋ยววืด เมื่อไหร่มันจะล้มเนี่ยฮะ จะล้มละจะล้มละทีเชื่อกูเอาเชื่อวืด ที่เป็นไงบอกแล้วล้มอีกทีเดียวล้ม ไม้ล้มไอ้เหี้ยไม้แหม โคตรใหญ่เลยเหี้ยได้น้อยนะมึง กูนี่แค้นแน่ ได้น้อยนะ เจอปืนนี่ ไม่ได้เจอปืนแบบนั้นนะเจอกัน โอเค เดี๋ยวทำไมไม่เก็บใส่ให้หมดก่อน นะเป็นอันที่สอง นี่ก็อันที่สาม อันที่สี่และอีกอันเดียวไม้ใหญ่อีกอันเดียวนะ ที่ขู่อันนี้งงงี้งงงี้ โอ้ยแต่ละคำคิดได้ไงวะ แล้วอีนี่มันมานอนตายเหี้ยอะไรแถวนี้เนี่ยไปไกล เก็บทีรอห้องตัดไปปิ้งเนี่ย ตัดแม่ง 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 เนี่ย ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเล่นคนเดียวเหงา ฉันเหงาฉันเปลี่ยวหัวใจ โอ้ เลิกร้องเถอะร้องเนี้ย นะ เสียงนี้ รู้สึกแบบ เสียงตัดเนี่ยทำไมมันฟินจังอะนะ เมื่อไหร่มันจะล้มเนี่ย ไม่เคยจะล้มอะล้มดิ เมาพ่อตัดลิบบิ้นเนี่ย ล้มไอ้สัตว์ล้ม บอกให้ล้มก็ล้ม ยังไม่ล้มอีก ทำไมมันดื้อด้านจังวะ ได้ละได้ละ เก็บ อันเดียวพอต้องการแค่นี้แหละ ฉันเดินอยู่คนเดียวได้ยิน แล้วก็เก็บ อะไรเนี่ย เก็บไม้แถวนี้อะไรเลย เก็บดิวางค้อนตัดริบบิ้นเนี่ย นะ กูไม่ทำทำไมกูให้กดกระเป๋าอย่างนี้อย่างนี้ นะ กูหยิบมาทำไมเนี่ย เอามาปาหัวพ่อ ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ฟ้าผ่า ฝนตกด้วยโอ้ยเย็ดเด้ โอ้โหไม่เคยเจอฝนตก ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาตกอะไรเวลานี้นะ แดกแป๊บนี่ไงข้าวที่ลอยไปเมื่อ part ที่แล้ว นี่มันมีที่นอนไหม คือไม่เข้าใจทำไมมันต้องตกตอนนี้เดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวนี้นะ ทำไมมันต้องตกตอนนี้ด้วยนะ ไม่เข้าใจเลย จริงๆ มีแหละมีอะไรให้เก็บกูก็เก็บนะ มีหนังสือ อ๋ออันนี้หนังสือการอยู่รอดอ๋อที่เราหยิบตอนนั้นไง แล้วก็ อันนี้ก็ หินโง่ๆเอาไม้มาฟาดหัวพ่อ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหักพอ แล้วก็มีอะไรอีก เอาไม้มา เอามาวางหรือว่า โอ้โหเหี้ยท่าตะเกียงแม่งเทชิบหาย อินดี้คิคุอินเนะ พอเลิกอะไรเนี่ยน้ำโค้กอะ นี่ได้แล้วต้องกิน มีอะไร กินแม่งให้หมดอะมีอะไรก็กินเอาไม่กินไม่ได้ มียาพอ บอกเดียวเท่านั้นแหละรู้เรื่อง ทำไมเครื่องบินมันเองอ๋อปีกหัก โอ้ แม่เจ้า ไม่เคยจะเข้าใจจริงๆสภาพอากาศขนาดนี้เนี่ย แย่แย่บอกเลยโคตรแย่ ฉันเดินอยู่คนเดียว ได้ยินไหม ฉันเหงาใจเหลือเกิน อีกประมาณ10นะ ต้องการ10 อันว่างั้นเถอะ เก็บที่ครับรอพ่องตัดริบบิ้นเนี่ย กูขี้เกียจรอฝนหยุดครับ ไอ้เหี้ยแต่ฝนตกเนี่ยออฟฟิศเหมือนจะหนักขึ้นนะ หยุดสักทีไอ้สัตว์ เสียงอะไร เสียงนี้เหมือนแบบ เชี่ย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  ใครวะน่ะใครวะน่ะ มองหาเรื่องอ่ะ มองหน้าหาเรื่องอ่ะ ทำหน้าตาไม่พอใจ ไปแล้วไอ้สัตว์กูไม่อยู่ก็ได้ กูยอมกูถอย ไม่สู้คน กูบอกเลยกูไม่สู้คนนะเนี่ย โอ้เหี้ยเริ่มปวดหัวแล้ว มีข้าวให้กินกูก็กินนะเอา ไอ้สัตว์ไง ไม่ชอบพวกคนป่าแถวนี้เลยแถวนี้มันเถื่อน แถวนี้มันเถื่อนไง หลบในห้องน้ำก็ได้ เข้าไม่ได้ด้วย ไปยังไปยัง น่าจะไปแล้วมั้ง ปวดหัวที่ชุด โอ้ย เนื่องจากเครื่องบินมันเอียง เลยต้องปวดหัว เกลียดชิบหายเลยพวกคนป่า เนี่ย ชอบมาจ้อง เสียงก็โหไม่ใช่จะ ดีด้วยนะเสียงก็แบบ ลืมแดกสเปซซิลน้ำผึ้งมะนาวมาตอนเช้า เตรียมตัวเลย ป่าแม่งแถวนี้แหละ โดดนะคุกคาเลยนะ ไม่ใช่กลัวไอ้อีเมื่อกี้นั่นแหละ ว่าควรกดสีไหมทำแบบ เล็กๆไปก่อน ประมาณนั้น ก็เก็บ ทำไมเสียงรู้สึกแบบ ทำแบบเล็กๆไปก่อน แล้วก็ โอ้ยคอหัก โอ้ตกใจเงาไอ้เหี้ย วางเนี่ยแหละแถวนี้แหละ โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็ใบไม้ร่วงโรย มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปราย ในหัวใจก็มีแต่ความปวดร้าว อย่ามีคนมาอี้นะ ได้สองใบไอ้เหี้ย เจริญพรญาติโยม อันที่สี่ อีก3 อันเลยนะ3 อัน3 อัน นี่มันเป็นไง เนี่ย เฉาะพื้นทำไมเนี่ย เรียบร้อยสมุนไพรไทย อาเสือดาว อันนั้นมันน้ำดำไอ้สัตว์ มึงวิ่งกันทำไมเนี่ย น่าจะโอเคแล้วล่ะ อีกอันนึงอ่ะ ยังไม่พอใจ ไม่พอใจอะไรก็บอก ก็รู้อยู่แถวนี้มันเถื่อนนะ มันจะเก็บทำไมก็รู้ของเต็มอยู่ว่า โทษตัดอีกเมื่อกี้แน่นอนไม่มีว่ะ แถวนี้นี่มันคนป่าเยอะ คนป่าแม่งเยอะไอ้เหี้ย มีเองเรียบร้อยสวยสดงดงาม เอา สว่างจ้า เป็นไง บ้านเบิร์นไม่ต้องสร้างแล้ว โอเค ไอ้เหี้ยแค่ก่อไฟกองเดียวนี่มันลำบากขนาดนี้เลยวะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ นั่นเนี่ยไม่ ก็ไปแหละกูดบาย